เออพันสี่ว่ะ โอ้โห โดนนำเลยครับ โอ้โห อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว โอ้โห โดนอีกเดี๋ยวโอ้โห อะไรวะ
Yes, I did.
ไปมาแล้วมาแล้ว เออพันสี่ว่ะ ไปลุย ช่วงนี้กำลังตึงลิเวอร์พูลนอตติงแฮม น่าสนใจนะ ทีมรัก ทีมรัก ทีมรักของข้าไอ้อันนั้นมันของรักของข้า จะเอาแรงสองพันใช่ เอาแรงสองพัน ไปลุย แล้วพอแทะ โอ้โห สวยกาเวนแบกกาเวนเบิร์ด ยกไป โอ้โห พักอกโคตรสวยเลย พักอกโคตรนิ่งเลยว่ะ เฮ้ย ออกเปล่า เฮ้ย โอ้โห ทำจริงสวยจัด ทำสี่ เฮ้ย โอ้โห โดนนำเลยครับ หนึ่งศูนย์ เฮ้ย ฟอร์มตกว่ะ สวยละ แรชฟอร์ด นิดเดียว โอเค หนึ่งหนึ่ง ครับ เฮ้ย โอ้โห สวยจัด สองหนึ่ง โดนแซงครับ โอ้ยไม่ได้สายไป คุณเล่น นี่ไม่เอาไม่ได้เนี่ย กากะ แดดแดดไป จับทีแล้วยิงโอเคสองสอง เฮ้ยตึงว่ะ โอ้ไม่ได้ว่ะ น้องครับ เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน ไป เข้าเป้าดิ เข้าเป้า หยอดไปเทไปโอ้โหจะเซฟ กุลิตแทงไปหาแดนจับไปทีแล้วซัดลูกนี้ซัดออก อะไรวะ ซัดออกเฉย เซ็งว่ะลูกนี้แม่งไม่น่าซัดออกเลยว่ะ เฮ้ยดักได้เออสวยกระเวนเบิร์กโอ้โหได้เสียฟาวเฉย โอ้โหเสียฟาวได้ไงครับเนี่ย โอ้โหโดนเลยอีกที่บอลเห็นเห็นจาน เฮ้ย โอ้ย บอลพุ่งเป็นจรวดเลยเมื่อกี้ โอ้ยโดนครองบอลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยว่ะโอ้โห เราแม่งแทบไม่ได้ครองบอลเลยว่ะโดน เราแม่งอาศัยจังหวะโต้เนี่ย ไปหาแล้ววันทู กากะ โอ้โหให้ใครวะเนี่ย เอายังได้อยู่ ยกไปสวย จับหนึ่งทีแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยสามสอง มาแล้วมาแล้ว สวยกาก้าไป แมฟฟอร์ด ตรงตรงหาแลนตรงตรง หาแลนตรงตรง เสาสองรออยู่โอ้โหไม่เข้า บอลพุ่งเป็นจรวดเหมือนกันนะ เฮ้ย โอ้ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้โหโดนยิงเคี้ยวโอ้โหอะไรวะ นักแข่งเอ้ยไม่ใช่นักแข่งนักเตะกู โอ้โห เฮ้ย ประตงประตูอะไร เออกันหมดนักเตะ ต้องมีจังหวะช็อตได้เออ ไม่เออแล้วนอนไม่หลับทีมผม มาแค่เกมแล้วไปเดี๋ยวครับเสาสองเอ็มบัปเป้หลุดหลุดไหมโอ้โหไม่หลุดว่ะแต่ม้วนรอจับยิงไม่ได้ เฮ้ยกาเวนเบิร์กกาเวนเบิร์กชนหน่อยชนไปแคมหน่อยกาเวนเบิร์ก ไม่ได้เบิร์กเลยว่ะ เอ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยฟอรันอุ้ยแต่หลบโดนโอ้โหโดนสี่สาม โอ้โห โหโดนแซงเฉยอะไรวะเนี่ยจะตกเลยใช่ไหมเนี่ย เซ็งว่ะ จังหวะ เอ ไอ เออแล้วเหมือนเหมือนรอบที่แล้วเลย เหมือนรอบที่แล้วเลยครับ เอ ไอ เออทำโดนแซง นำอยู่ดีโอ้โหเซ็ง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 จัดเลย เอา ไปปาเป้ ไม่ได้ละ ไป เวลา อืมติดเด็ก เจาะไม่เข้าเลย สวยละ เวลาไปพลิกไป แทงไป เอาติดเอายังได้อยู่ตีไปจับแล้วยิงโอ้โหช้าว่ะ นาทีแปดสิบสี่แล้ว ชิบหายละโดนเซตบอล วนไปรอบนึง วนไปสองรอบแล้ว เออไปทีเสมอหน่อย ขอทักลูกยังดีโอ้โหดีไปหน่อยวะไป ลุงลุงวันทู ตีไป แทงไป จับยิงโอเค สี่สี่สี่โอ้โห โอ้อย่างน้อยตีเสมอได้ครับ แต้มจะได้ไม่ลดเยอะนะครับ แต่ก็เยอะอยู่ดีอ่ะเออเจอพันสี่ เซ็งว่ะ ไม่ทันละดูทรง โอ้โหจบเกมไปสี่สี่นะครับเสมอไปโคตรมันนะ
Wow.
โอ้โหโอกาสจบสกอร์ พอๆกันนะครับแต่ด้านคู่แข่งเราครองบอลดีกว่านะครับ